ยืดจ้าโอ้ยช็อตนี้
ดูควันดิ
ชนะเลิศพี่เกียร์สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก
ร้านนี้เหรอ
ใช่แล้วร้านเขาชื่อสติค่ะ
อ๋ออ๋อ
สติเขามีสองสาขา อันนี้คือสาขาสอง
ทำไมอ่ะเธอหาว่าฉันไม่มีสติเธอมาฉันมาร้านสติอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ คือร้านเนี้ยมันอยู่ในบล็อก ยี่สิบแปด ของจุฬา จะบอกว่าเป็นเทปแรกของ Prae's Kitchen ที่ออกมานอกสถานที่ก็เลยได้รับเกียรติจากพี่เกียร์ขอบพระคุณมากรับเกียรติมากโชคดี
อย่าเรียกว่ารับเกียรติคือถ้าเกิด ถ้าเกิดใครเรียกไปกินที่ไหนฉันก็ไปทั้งนั้นแหละเอาจริงๆอันเนี้ยเคยมาถ่ายแล้วแล้วก็เขาบอกว่าเป็นร้านในตำนานของเด็กจุฬาซึ่งแพรเรียนจุฬาอยู่แล้ว
ว่า ใช่แล้ว
น่าจะรู้จักแล้วพี่อ่ะกลัวหมดเอาจริงๆแพรนะสักสิบโมงใช่ป่ะ
ใช่
พี่อ่ะมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งพี่กลัวของ
ว้าย
ฝากทีมงานด้วยฝากทีมงานด้วย
โอ้ขอบคุณมากนะคะ ทีมงานเอาไปเลยค่ะทีมงานเอาค่ะ
ต้องกินให้เห็นด้วยนะ คำเดียวด้วยนะ
เอาไปเลยค่ะ
คำเดียวด้วยนะ
ที่ร้านเนี้ยเขาบอกว่าอาหารเช้าก็อร่อยนะ
ไอ้
กาแฟก็อร่อยไปเลย
อ่ะ พี่ไปเสริมสติตัวเองแป๊บหนึ่งก่อนไป
อาจารย์
อุ๊ย
ขนมปังอันนี้เคยไหมคะ
คือไม่ตามไม่ได้มองขนมปังนะตามองอีนี่
โอ้นี่นี่ต้องสั่งแน่นอน
อันเนี้ยน่ากินมาก
ไงคะวันนี้เนี่ยล้างท้องมาเลยยังไม่ได้ทานอาหารเช้าเลยมาสั่งอาหารเช้าทานที่นี่กันเลยใช่เลย
เต็มที่ใช่ป่ะ พี่สั่งเยอะได้ใช่ป่ะ
ได้เลย <laughs> แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยมีเมนูที่ควรจะต้องสั่งครีมชีส garlic bun
อ่า
แต่มันจะอ้วนมหาศาลเราแค่ชิมนิดหน่อยได้แต่เราควรจะสั่ง
ไม่ได้เราต้องกินจริงจังเราควรกินจริงจัง
เราจะสั่งอะไร
เพราะว่าแพรเวลาเราถ่ายรายการอาหารนะเราต้องให้เกียรติร้าน เราต้องให้เกียรติอาหารแล้วการกินคำเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอกินยาบล็อกไขมันได้ไหม
ๆเวลากินคำเล็กๆมันจะทำให้ขนมปังเสียใจ
โอเคได้คาซาเดีย
ได้มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออาหารเม็กซิกันที่มันเป็นแผ่นแป้งบางใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วข้างในเป็นผักโขมเนี่ย spinach กับ smoked bacon
มีความคล้ายๆพิซซ่าไหม
แล้วก็ แบนมากๆแป้งบางๆ
แบนมากๆเป็นเหมือนแป้งบางๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าแป้ง pita bread
อ่าโอเคอ๋อเป็นพิซซ่า
แล้วเขาก็จะมีชีสใช่เขาก็จะมีชีส inside อร่อยวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทปพิเศษของ
โอเค
Prae's Kitchen ที่ออกมานอกสถานที่ เพราะว่าคราวที่แล้วอยู่ในครัว Prae's Kitchen นะคะ ถือว่าเราเป็นคนโชคดีแล้วกันนะ ว่าเรามีความคิดว่าเออถ้าเผื่อเราเทปแรกของเราอะอยากจะเชิญคุณเกี้ยแซบมา เพราะว่า ชอบในความเป็นพี่เกียร์แล้วก็รีวิวที่พี่เกียร์อย่างเงี้ยมัน inspire ก็เลยพูดกับเพื่อนค่ะ
อ่า
เพื่อนก็บอกว่าเป็นเพื่อนพี่เกียร์ก็เลย
ใช่ใช่
โอ้งั้นช่วยติดต่อให้หน่อยแล้วพี่เกียร์ก็รับขอบพระคุณขอขอบพระคุณอีกครั้งมากๆเลยรู้สึกดีใจที่สุดเป็น เอฟ ซี ที่สุด
ขอบคุณเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอย่างพี่อ่ะอ่ะในฐานะเป็นไม่อยากเรียกตัวเองเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์แค่รู้สึกว่าตัวเองคือ
ก็ยูทูบเบอร์นะ
content creator ที่อยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากแชร์อยากแชร์อะไรอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้แบบแชร์ติดตามหรือไม่ได้คนดูติดตามอ่ะเฮ้ยพี่ก็มาไม่ถึงวันนี้หรอกเอาจริงๆใครจะไปคิดว่าพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งจะจะเป็นที่รู้จัก
อืม
จะถูกยอมรับและได้รับความเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย
นี่ inspire เลยนะ inspire ผู้ชมนะเพราะแพรว่ามีอีกหลายคนนะคะที่เขามี passion กับอะไรบางอย่างอะแล้วแบบเขายังไม่กล้าทำอะพี่เคียแล้วคือตัวแพรเองอะ
อืมอืม
<laughs> เป็นคนที่แบบ สิ่งที่ทำคือ passion ทั้งนั้นตั้งแต่เด็ก
อืมสมัยก่อนแบบเรียกว่าอะไรนะเป็นคนที่แบบไม่ระวังชีวิตไง
อ้วนกว่านี้เยอะเหรอคะ
และเอามันพี่หนักร้อยเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดกิโล นี่พี่ลงประมาณยี่สิบห้ากิโล
โดยอะไรคะ
แล้ว โดยการที่หนึ่งอันแรกก่อนกลัวตาย หลังจาก stroke มาแล้วไง
ไม่แล้วคือทำยังไงถึงลดมายี่สิบห้าโล
อันแรกเราต้องเกิดจากวิกฤตก่อน เราคุมอาหาร คุมอาหารแต่ว่าเราก็ยังกินนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่างดนะอยากจะบอกว่ามันยังต้องมีความสุขกับชีวิตอยู่เราก็จะจะลดดีกว่าเรียกว่าลด
คุมบางวัน
ใช่ใช่วันจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะแบบว่ากินเป็นเรียกว่าเป็นผักเป็นหญ้าเป็นเนื้อสัตว์ใช่
กระต่าย กินแบบกระต่าย
ใช่ใช่เป็นม้าเป็นยีราฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะส่วนวันเสาร์ถือเป็น cheat day
อ่า
เราก็จะกินเพื่อถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ enjoy ได้นะ
แล้วก็ออกกำลังกายเท่าที่เหมาะสมเราเน้นเดิน
อื
เดินเวลาประมาณสี่สิบนาทีชั่วโมงหนึ่งเดินลู่วิ่งเดินให้ต่อเนื่องเลยอย่างเงี้ย
ม เขาบอกให้มันสม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันก็เลยแบบลงมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้อร่อยดีนะเนี่ย
กาแฟคั่วเข้มดีมากเพราะเป็นคนกินกาแฟผง
นะคะ อืม
อันเนี้ยรู้เลยเข้มปัดเลยอะ
ก็แพรคิดว่าเครื่องอ่ะ
เข้มปัดเลยอะ
คือที่เราอ่านมา <laughs> คือจะไปคาเฟ่ไหนเราก็ไป search แล้วก็แบบ signature เขาคืออะไรคืออันเนี้ยค่ะเขาจะ
อืมอืม
expert ด้านเมล็ดกาแฟเลยนะ
อืมอืม
แล้วก็ใช่สำหรับคอกาแฟซึ่งอันเนี้ยไม่ทานกาแฟแต่ชอบมาคาเฟ่ด้วยความเราชอบบรรยากาศ
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วมัน inspire เออมัน inspire แบบการทำขนมของเรา
ร้านน่ารัก อืม อืมอืม
ซึ่งเราจริงๆเราเราก็ไม่ค่อยชอบทานขนมนะแต่เราชอบทำ
อ่า พานินี่ใช่ไหม
พานินี่
แล้วดูชีสความยืดเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยื
อ ม
เห็นชีสป่ะ เนี่ย อือหือแล้วไงจ๊ะ
อืม
ชีสอร่อยจังเลยอ่ะ
ใช่ชีสเค็มกำลังดีเลยอะ
ชอบความกรอบนอกของตัวขนมปังเขาว่า
จริงๆ texture พานินี่อะค่ะ
อืม
มันต้องกรอบนอกนั้นหนืด
แต่ข้างในพี่ว่ายังไม่ค่อยหนึบนะแต่ว่าแต่ว่าตัวกรอบอะเลิศอยู่
ใช่ ค่ะ
อาหารมาเรื่อยๆแล้วว่าดีใจจังฉันตะกัดตะกามมากเลยอะไม่ได้กินข้าวเช้าไง
เหมือนกันเลยค่ะ อาชิ นี่ค่ะ
ว้าย ว้าย
ใช่แล้วค่ะอันนี้ดราม่า
โอ้ยตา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 ย
ดราม่า เป็นไงคะชอบไหมคะ
ชอบ
แล้วถ้าพี่ทานกับซาลซ่านิดนึงนะมันจะตัดเปรี้ยว
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องเชื่อเชื่อคนทำอาหารฉันแค่คนกิน
ใช่ค่ะ
มันมีความเผ็ดนิดนึงนะ
นิดนึงเขาจะแบบตัดรส
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ความตัดรส
ปกติไปกินที่อื่นอ่ะฉันไม่เคยตักเลย
ไหนมาชิมมาเอาเหรอคะ
อืม มันมีความเผ็ดหอมๆนิดนึงอ่ะ
อืม
ต้องกินเข้ากันจริงๆด้วย
ใช่
ไก่ อืมอันนี้อร่อย
เหรอคะ
ดูควันดิ
ควัน
ดูควันดิ มีหน้าทำไมร้อนปากเมื่อกี้ อันเนี้ยรสจัดเลย
หรอก็ดูจัดมาก
มันมีความเผ็ดด้วยเผ็ดแบบ
อ่า
เผ็ดเปรี้ยวหวานคนไม่กินเผ็ดน่าจะติดนิดนึงแต่พี่ว่ามันเผ็ดแบบเผ็ดอร่อยอ่ะ
จัดแหลมดี
อร่อยกว่าที่คาดไว้เยอะตอนแรกคิดว่าเออเป็นร้านแบบ
อืม ใช่
แนวชิวๆกินเบาๆอันนี้กินจริงจังได้เลยนะ
อืม อืม ข้อไก่ทอดลาบ มันเป็นแบบไม่ใช่ผงลาบแต่ว่าเขาคลุกลาบแล้วเอาไปทอด
อ๋อเหรอ
ใช่คือมันแบบตอนแรกนึกว่าโรยผงลาบ ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้แบบดีดีตรงไหนรู้ป่ะ
ข้อไก่ทอด
ฉันไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำอาหารเยอะขนาดนั้น มาครับคนทำอาหารเป็นอ่ะแล้วเขาจะเล่าให้ฟังโอ้โอ้โอ้
<laughs> เป็นแยกธาตุแยกธาตุ
เออ อันเนี้ย รสอ่อน
อืม
คือแต่ละอย่างอ่ะมันเหมือนแบบ เขาคิดมาแล้วอ่ะ อันไหนควรจะอ่อนก็อ่อน
อืม ดี
อันไหนควรจะจัดก็จัด
หนูชอบ
คือมีความหลากหลายมากอ่ะจริง
ดีเลยค่ะดีของโปรดคุณนะคะ
ๆใช่ ขออีกชิ้นแล้วกันนะ นี่นี่นี่
กินทีละสองชิ้นจ้า
มันต้องกินเต็มปากเต็มคำ
อ๋อจ้าจ้า
คือเวลามาอย่าให้มันมาเดี่ยว
อ๋อจ้าจ้า
มันจะเหงา
โอ้จ้าจ้าจ้า
เราต้องกินสองชิ้น
ตาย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 
เอาจริงๆแล้วป่ะ
อืม
อันนี้ยังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
อืมมันไม่กรอบอ่ะ
ฉันชอบอีข้อไก่ไก่ไก่เผ็ดเนี้ย
อืม อืม จริง
ทุกอย่างดีหมดเลยนะ
จริงๆมันต้องกรอบนะเพราะว่าจริงๆรสเขาดีแต่ว่ามันไม่กรอบ
มันต้องกรอบกว่านี้ แล้วก็มันหมูรู้สึกฉ่ำไปนิดนึงไง
ใช่มันต้องแข็งแข็งอืมถูกค่ะอ่า
มันต้องลีนนิดนึงอืมอืมอืม จานสุดท้ายไหม
ได้ค่ะ
อันนี้คือต้องบีบมะนาวใช่ไหม
ต้องบีบมะนาว บีบไปบนนี้เลยค่ะ เราเหมือนกินปลาเค็มสมัยก่อนนะเนาะที่เขาก็จะคลุกกับ
ได้
หอมแดงแล้วก็พริกซอยค่ะ จริงๆเราต้องทำการคลุกข้าวนะพี่
เอาเหรอ
นี่
เหมือนข้าวยำอย่างเงี้ยน่ะเหรอ
นะ ใช่แล้วเราไปด้วยกันอย่างนี้คลุกก่อนคลุก
ตายละเรียนแบบฉันเรียนแบบบ้าง
ในหนึ่งคำต้องมีทุกอย่างนะคะมีหอมมีพริกมีหมูเงี้ย
พี่ต้องขิงแพร เพราะว่าแพรกินแค่ครึ่งชิ้นพี่พยายามจะบอกแพรตลอดเวลาว่าพี่ไม่อยากให้น้องมันเสียใจตัดแล้วมันเจ็บ
ชนะเลิศ
ที่นี่ปลาเค็มชัดนะ พี่ชอบ texture ที่เป็นหมูสับมากกว่านี้นิดนึง อันนี้เกือบเกือบหมูเด้งละ
จริงๆแล้วอันเนี้ยเขาใช้หมูสับที่มันละเอียดเกินไป
อืม
แล้วถ้าหมูก้อนอ่ะ
เนื้อมันแน่นใช่ไหม
ใช่คือมันเขาน้อยจริงๆแล้วหมูก้อนที่อร่อยอ่ะต้องมีมันแทรกแล้วมันจะเป็นก้อนแบบก้อนๆเพราะว่าพอมันน้อยมันจะแน่น
อ่า ใช่มันแน่นจนจนเกือบเกือบอีกนิดนึงจะเป็นหมูเด้งแล้วอะ
ใช่เพราะอันนี้คือเราเป็นหมูผู้ดี
เราจะได้ไม่อ้วน
จ้ะ พี่เกี้ยวคะ
อะไรอิ่มแล้ว
ยัง
บ้า ยังไม่ถึงหนึ่งในสิบท้องพี่เลย
ไม่เป็นไรคือเทปนี้เราจะจบกันก่อน เดี๋ยวเราจะมีตอนต่อไปค่ะ
แต่กินต่อใช่ไหม
กินต่อแน่นอน
ถ้านั่งคุยพี่ไม่คุยนะพี่ถ้าเน้นกินพี่ไป
คือไม่ไม่ คือเราจะเดินไปกินไปคุยไปทุกอย่างไปหมดเลยแต่ว่าเทปนี้เราอยากให้ผู้ชมทุกคนอะรู้จักพี่เกียร์มากขึ้น
อ่าได้ อืม
แล้วเดี๋ยวเทปต่อไปอะเราก็จะไป ร้านแถวสามย่านนี่แหละค่ะ งั้นเราจบเลยเนาะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
ได้ เอาบายบายอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ฝากช่องเหรอไม่ฝากช่องหน่อยเหรอ
ฝากช่องให้หน่อยสิ
ฝากช่อง
แพรคิเช่นแพรคิเช่นอยู่ในช่องมึนโปรดักชั่น
ไม่ไม่ อ่าแพรคิชั่นเอาแพรคิชั่นวะ พูด
Prae's Kitchen อยู่ในช่องมึนโปรดักชั่นนะคะแล้วต้องทำยังไงคะพี่เกียร์
อืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ด้วยนะจ๊ะ
โอ๊ยตายแล้วเกียร์แซบนะคะกับ Prae's Kitchen วันนี้ค่ะไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะตอนหน้ายังอยู่กับเกียร์แซบนะคะสวัสดีค่ะทุกคน
หมดแล้วเห็นไหม
โอ้ยเป็นเพราะพี่เกียร์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
เพราะว่าออกรายการพี่เกียร์หมดเกี้ยงเกี้ยงเราได้ของขวัญจากพี่เกียร์เป็นร้านเอแคลร์ร้านนี้
อืม ใช่
ขอบพระคุณนะคะรับเลยค่ะ
อ่ะ ฝากทีมงานด้วยฝากทีมงานด้วย
โอ้ขอบคุณมากนะคะทีมงานเอาไปเลยค่ะทีมงานเอาค่ะเอาไปเลยค่ะ
ต้องกินให้เห็นด้วยนะ คำเดียวด้วยนะ คำเดียวด้วยนะ
ซึ่งสมัยก่อนมีแค่เอแคลร์ไส้ไส้ธรรมดานะใช่ไหมแล้วนี่มีหลายไส้แล้วใช่ไหมคะ
ก็มีสามไส้
มีกาแฟช็อกโกแลตแล้วก็
ส้ม
ครีม
ครีมแล้วก็ถ้าเป็นเค้กมีส้มด้วย
ใช่เค้กโรลเค้ก
อ่า คือเมื่อเช้ามาซื้ออะมาตั้งแต่แปดโมงกว่าเพราะอะไรกลัวหมด ซึ่งก็หมดจริงๆจ้ะ